ของอร่อยเนี่ยดูน่ากินจัง มาเพื่อนรัก เมนูเพิ่มพลัง ของดีๆกินแบบไม่ยั้ง เราคือ Food Trucker ร้องกันดังๆ ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุงกลาง ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุงกลาง
ไอ้เชฟอ้าปุ๊บ อาจารย์ อาจารย์กริ่งวับปั๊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 บแล้วอ้ำ ปุ๋ยเอ้าเจ๋งมากขอบคุณครับ
ว้าวว้าวตอง ฝึกโยนป๊อปคอร์นเข้าปากมาจากไหนกันน่ะ
ฉันฝึกเรื่อยๆตั้งแต่เด็กน่ะพ่อแม่ชอบพูดว่าอ่านหนังสือมีประโยชน์กว่าแต่พอได้ใช้ชีวิตอยู่ใน Food Trucker แสดงพวกเขาคิดผิดย่า
โอ้โอ้งั้นเราอัดลงไวสแกรมกันเถอะดีไหม
ความคิดดีมากเลย จับจับจับ
แอนดี้หลอกล่อดึงมือกลับแล้ว
เฮ้ยเอาจุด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 เรียงโอย
อู้ ล้มไม่เป็นท่าเลย
ฮะ
ไหนๆทุกคนก็พร้อมฟังแล้วนะขออนุญาตเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เศร้าที่สุดในโลก
เรื่องไททานิกล่มเหรอ
ไม่ใช่
การจมดิ่งของมือถือฉัน เคยทำมือถือหล่นในชักโครกต้องใช้มือเปล่าหยิบมันขึ้นมา ทำไมอ่ะมันเศร้ามากนะสำหรับฉันน่ะ
ผิด โศกนาฏกรรมบรรลือโลกคืออาหารจากสกอตแลนด์
แหละเศร้าจริงเคยได้ยินว่ารสชาติมันห่วยสุดๆไปเลย
ไม่ใช่อาหารสกอตไม่ได้ห่วยมันอร่อย เรื่องน่าเศร้าคือคนทั้งโลกเนี่ยกำลังเข้าใจผิดเรื่องรสชาติแผนของฉันก็คือเปลี่ยนความคิดพวกนั้น
ยังไงอ่ะ
เพิ่มของกินสกอตสุดอร่อยในเมนูของเรา แล้วก็เผยแพร่ให้ดังทั่วโลก พูดถึงของอร่อยขั้นเทพเนี่ยนะ อยากให้พวกนายลองชิมคุกกี้สกอตสูตรดั้งเดิมนี้หน่อย
โอ้เงียบ โอ้ซอนนี่มันช่างวิ่ง โอ้อะแบะแย่ แย่ แย่
นายเอาอะไรมาให้เรากินเนี่ยแยะแยง
พูดไป มันไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกโอเค ฉันต้องไปปรับปรุงนิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ
โอเค อาจจะต้องเปลี่ยนสูตรทั้งหมดก็ได้
จะหาสูตรจากไหนกันยะ
จากเซียนทำคุกกี้ไงเชฟกระทิงแห่งไฮแลนด์สกอตแลนด์
ฟังแล้วเหมือนเราจะได้ผจญภัยเลยขอตัวไปเอากล้องแป๊บ
เอาละคาดเข็มขัดให้ดีเพราะป้ายหน้าคือสกอตแลนด์ ขอคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในร้านมาเคี้ยวเล่นสัก3ที่ครับ
ฮะเฮ้ย
เดี๋ยวได้เคี้ยวเล่นๆแน่ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ เนี่ย
ยา
ร้องทำไมจับ
เออ เฮ้ย
เอาไปเลยเด็กๆ
เออ เงียบเงียบอืม อืม
คุกกี้นี่อร่อยขั้นเทพเลยอะเชฟ
เรียกพี่ว่าฮามิชแม็กดูเกิลก็ได้
ผมอยากได้สูตรนะครับ
ขอโทษด้วยนะพี่เกรงว่าพี่เองก็ไม่รู้สูตรแต่ว่าน้องลองถามฟิโอน่าน้องสาวคนสวยของพี่ดูได้เลยนะ หรือพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าน้องแข็งแกร่งพอที่จะเข้าร่วมตระกูลแม็กดูเกิลของเราโดยการชนะการแข่งขันไฮแลนด์
ขอเรียกอย่างหลังอ่ะ
ตามใจน้องเลยแต่ถ้าจะเข้าแข่งก็ต้องมีทีมก่อนนะจ๊ะน้องจ๋า
ฉันเอาด้วย
ฉันเป็นหัวหน้าทีมเอง
ทีมผมพร้อมแล้วครับ
เยี่ยมมากเพราะการแข่งขันไฮแลนด์กำลังจะเริ่มณบัดนี้
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เย้
โอ้เย่
โอ้มา
โอ้
เย่เย่
สุดยอดไปเลย
มาแล้วมาแล้วผู้เข้าแข่งขัน
เอ้ย
เย่
มาชอบชอบ
เออ
เอาเลยเอาเลย
มาก อ่ะ
ฮะ
เร็วพร้อมฟิตฟิตฟิตเลย
โอ้โห โอ้ยสุดยอดไปเลยต้องถ่ายลงไวสตาแกรมแล้วตอนนี้
โอ้เย่
อ่ะ
เรากระทิงทั้งหลายขอต้อนรับสู่การแข่งขันไฮแลนด์
เอาเลย เย้ ดีดีดี
ทีมผู้กล้าทั้งสองจะแข่งใช้ทักษะด้านอาหาร ผู้ชนะจะได้เป็นสมาชิกครอบครัวอันยิ่งใหญ่ของเรา
เย้ดีดี้ดีรออยู่
เย
และตอนนี้ครับท่านผู้ชมเพื่อมาให้เป็นการเสียเวลา เราจะเริ่มการแข่งชักกระเยอไส้กรอกไก่งวงณบัดนี้ เชิญชมได้เลยครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้เอ้ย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 
เออ
เอ้ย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 
เอาเลย ดึงให้สุดแรง
เอ้ย
สู้สุดฤทธิ์
เอ้ย
สู้
เอาเลย
เอ้
ตาย
เต็มเหนียวไป
ย
เอาเลย
ผู้ชมในไวส่ตาแกรมช็อกหนักแน่เลย
เลยพี เต็มที่ไปเลยน้อง
เอ้ยไม่นะกล้องโดรนพังไปแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันมานะเพื่อน
ฮะ
ตองกลับมานี
โอ้ แย่
่
ดึงเลยดึงเลย
แล้ว ช่างเขาเถอะซอนนี่ อย่าให้เชือกหลุดมือก็พอ
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
ดึงเลย
โอ้
เอา
และผู้ชนะก็คือกระทิงไฮแลนด์
เฮ้สมหน้าสมหน้า เย่เย่
เข็นมันฝรั่งยักษ์นั่นขึ้นเขาไปเลยเด็กๆ
เข้มแข็งไว้เพื่อนๆไปให้สุด
ได้เวลา up status แล้ว เอ้าอะไรเนี่ยสัญญาณหาย ลองไปดูตรงนั้นหน่อยสิ
ใจเย็นๆเราจัดการได้ ซอนนี่
ฉันคิดว่าเราไม่ไหวแล้วนะ ระวังวิ่ง
ว้าว ว้าว จะทำยังไงดี
มันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วล่ะ
ดูสิว่าพวกเธอทำอะไรกับร้านของฉัน
โยนแท่งแครอท เอาไปเต็ม10เลย
พร้อมหรือยังทุกคนนับ3แล้วโยนเลยนะ
ฮะอยากเซลฟี่เหรอ
1 2
เดี๋ยวมานะ
มาช่วยก่อน
หวัดดีไวสแกม
แม่จ๋าช่วยลูกด้วยเถอะ
เมื่อกี้ว่าไงนะซอนนี่ฮะ โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยคะแนนของ Food Truckers ก็คือ0
ขอโทษนะ ฉันทำพังหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกตอง
นายก็แค่อย่าทำสมาธิหลุดอีกก็พอ
ไม่มันเป็นอะไรสิฉันไม่ได้ทำทีมแพ้อย่างเดียวนะยังทำให้เรากลายเป็นตัวตลกในไวสระแกมอีกด้วย ดูนี่ดิ ยอมรับเถอะฉันทำให้ทีมขายหน้าพวกนายทำได้ดีกว่านี้แน่ถ้าแข่งโดยไม่มีฉัน
ตองนั่นมันตู้เสื้อผ้า
ฉันรู้นะฉันแค่อยากเดินหนีไปแบบเท่ๆแต่ไม่อยากออกไปข้างนอกมันหนาวพอดีไม่ได้เอาเสื้อคลุมมา
ฉันว่าฉันควรจะล้มเลิกเรื่องสูตรลับนั่นน่ะแล้วก็ปล่อยให้อาหารสกอตเป็นอาหารที่ห่วยแตกของโลกต่อไป
นี่ ประทานโทษการแข่งขันน่ะมันยังไม่จบเรายังทำคะแนนไม่ได้ก็จริงนะทีมเราอาจจะขาดคนไปหนึ่งแต่แน่นอนพวกเขาหัวเราะเยาะแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไม่ได้ถ้าเราร่วมมือกันลุกขึ้นแล้วก็ลุยไปด้วยกันเลย
ครับผม
เยี่ยมทีนี้ก็วิดพื้น20 ที
หนึ่ง เอ้ย
เรื่องนี้ไว้ค่อยจัดการทีหลังแต่ว่าตอนนี้ไปคว้าชัยชนะกันเถอะ
บาสเกตมีทบอล ดาบขนมปังฝรั่งเศส ว้าวอู้ เย้ เอาเลย เชอรี่บอล เฮ้ย โอ้ย ทั้งสองทีมตีคู่กันมาอย่างสูสีดูดี ดังนั้นจึงต้องมีการแข่งรอบสุดท้ายนั่นคือ Highland Fling เย้เอาเลย
ขอโทษนะครับเชฟ Highland Fling คืออะไร
เป็นการแข่งเต้นแบบชาวไฮแลนด์ไงรู้ไหม แล้วแอนดี้ก็โยนขนมใส่เธอไงเห็นภาพป่ะ
ฮะ
เป็นการตัดสินด้วยการเน้นที่ทักษะการรับขนมและที่สำคัญคือการเต้น เริ่มแข่งรอบสุดท้ายได้แล้วณบัดนี้
โซ่เอาเลยเอาเลย วับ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 วิบวับวิบวับ
ดูสิจูเลีย พวกเขาแพ้แน่นอน เพราะฉันคนเดียวเลย
โอ้ไม่ ทุกท่านครับ ตอนนี้ Food Trucker ต้องเร่งมือหน่อยแล้ว ก่อนที่จะแพ้ในที่สุดนะ
เย็นไว้เพื่อน ฉันจัดการเอง
กระทิงทุกท่าน ดูเหมือนว่าจะมีการเรียกตัวสำรองมาแล้วนะครับ
ฮะ
อาจ้าอาจูจูอาจ
ดูลิงเต้นสิครับ
ู อา วู้เอ้าอีโอ้
และผู้ชนะเกมไฮแลนด์ประจำปีนี้ได้แก่ Food Trucker
ยืย
ขอต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะลูกชาย
ฮะ
ขอบคุณครับ
ทีนี้เราไปคุยเรื่องสูตรกันเถอะนะ
เก่งมากเลยตอง ทุกคนชอบการแสดงของเธอนะ
ไม่ใช่แค่ที่นี่นะลองดูคนในวันสแกรมดูสิ เห็นไหมเพียบ โอ้ว้าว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 
มีใครสนใจคุกกี้บ้าง
อ๋อฉันสน งับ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 ว้าวซอนนี่คือว่ามันห่วยแตกเลยยาย
ฮะจริงเหรอแต่นี่มันสูตรจากเชฟฮามิชเลยนะ
นี่ใจเย็นนะฉันล้อเล่นนะ เอาคุกกี้นี่ไปแบ่งปันชาวโลกกันเถอะ
Put the food on your fork and stick it in your face. Get your friends all around, give them all a taste. Food is fun. Time to fill your plate. We're the food truckers, yeah, time to celebrate. Find it, cook it, eat it, yeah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 .